ฎา ศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสิน นะตัดสินบอกว่า กฎหมายเราเนี่ย57 ตรีกับ57 เบญจ
ค่ะ
นะครับบอกว่า ตัวกรณีการสมรสของภรรยาสามีเต็มปีภาษี
อือฮะ
นะเงินได้ภรรยาให้เทรวมกับสามีคือตะกร้าที่2เทมาก็ขึ้น
ค่ะ
progressive rate
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไปผิดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 6 คือเป็นการไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของสตรี
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้น2มาตรานี้ขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
นะก็เลยทำให้2มาตรา57 ตรี57 เบญจานี้มีผลตั้งแต่4 กรกฎาคมเนี่ยมีผลที่จะวายออกไป
ค่ะ ก็คือแยกยื่นได้
นะฮะ ไม่ใช่คือไม่มีผลบังคับใช้
อ๋อ
สรุปต่อไปก็คือจะนับหน่วยครอบครัวไม่ได้หมายถึงว่าภรรยาก็เป็นเรื่องภรรยา
อืม สามีก็สามี
สามีก็สามีแต่เดิมเนี่ยภรรยาเทใส่ตะกร้าสามี
แยกกัน ก็ทำให้ฐานภาษีของสามีบวมขึ้นมา
สูงขึ้น
อืมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
นะครับเพราะนั้น ไม่มีแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยมาตรา47เบญ57
ค่ะ
เบญจบอกว่าให้เฉพาะเงินเดือนเนี่ยคุณหยิบออกมาได้
ค่ะ
นะแต่เงินได้อื่นสมมติภรรยาเป็นนักร้องนักดนตรีตัวอื่นเทรวม
อือฮึ
เงินเดือนหยิบออกได้ตอนนั้นเราก็บอกวางแผนว่าเงินเดือนควรจะแยกตะกร้า
อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามันขึ้น progressive rate คุณมีหลายตะกร้ามันก็ตัวมันก็ขึ้นก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ทีนี้พอปัจจุบันเนี่ยหลังจากตัดสินตรงนี้แล้วผลคืออะไรผลคือสรรพากรท่านต้องแก้กฎหมาย
ค่ะ
นะต้องแก้กฎหมาย ต้องวางแนวปฏิบัติออกมาแล้วก็ สำหรับปี55เนี่ยผลก็คือสามีภรรยาไม่ต้องยื่นรวม
ค่ะ
นะฮะทีนี้ถามว่าผลจากตรงนี้จะทำยังไงในการวางแผนภาษีปี
อือฮึ
55นะครับโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเงินได้หลายๆก้อนแบบนี้เนี่ยหลักการง่ายสุดคือการจัดหน่วยภาษี
ค่ะ
หน่วยภาษีคือลูกบอลหลายลูกคุณต้องเอาตะกร้าหลายตะกร้ามาใส่ดีกว่าตะกร้าเดียวหน่วยภาษีอาจจะเป็นคณะบุคคลหมายถึงถ้าทำได้
อืม ค่ะ
หมายถึงว่าตั้งบริษัทอาจจะทำได้แต่ทีนี้เรามองเงินได้ต่างๆเนี่ยถ้า เรามาตั้งหน่วยเป็นบริษัทอันเดียวสมมุตินะไม่แตกหลายๆตะกร้านะปัจจุบันเนี่ย23
ค่ะ
ปีหน้าเหลือ20บุคคลธรรมดา10ถึง37น้องเฟิร์นเห็นภาพที่ต่างกันเยอะเพราะนั้นแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามาตั้งบริษัท
อืม ค่ะ
นะก็น่าที่จะดีกว่าการเสียหน่วยบุคคลธรรมดาภาพมองอืย่างเร็วๆนะแต่ทางปฏิบัติต้องคำนวณ
อ ม ค่ะ ต้องดูด้วยว่าตั้งได้หรือเปล่าด้วย
นะครับ ใช่ ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ ถ้าตั้งได้ก็จะดีกว่าเพราะฐานเห็นว่ามันมีแกปต่างกันเยอะ37 กับ20
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่จริงๆบริษัทตั้งง่ายน้องเฟิร์นมันจะต่างกับคณะบุคคลเพราะบริษัทเนี่ยจริงๆปัจจุบัน
อือฮึ
require 3คน
ค่ะ
แต่คณะบุคคลเนี่ยยังมองว่าเป็นมันไม่ใช่หน่วยตามแพ่งพาณิชย์ไง
อือฮะ
แต่บริษัทเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ register รับรอง
ค่ะ
นะพอคณะบุคคลเช่นเรากับคนสวนเรากับคนขับรถมันดูเป็นนิติกรรมอำพรางแต่ทั้งสองคนคนขับรถกับคนสวนถ้าเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮะ
กฎหมายกลับยอมรับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะ
นะคะแล้วก็ง่ายๆค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับภาษีทั้งภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีนิติบุคคลนะคะช่องทางที่เราจะพูดคุยกันนะคะอย่างที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะก็คือให้เขียนคำถามเกี่ยวกับการวางแผนภาษีลงในแฟนเพจนะคะ Smart Money _ Money Channel นะคะภายในวันที่ 12 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับเคสที่ได้นำมาออกอากาศนะคะอาจารย์อมรศักดิ์ก็ใจดีค่ะมีหนังสือมาให้ด้วยนะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการวางแผนภาษีครบทุกรูปแบบเลยด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะจัดส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยด้วยเช่นเดียวกับ5ท่านที่นำมาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ Amornsak Pongpasuth ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนภาษีที่มาร่วมพูดคุยและก็แบ่งปันข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ได้ใหม่พฤหัสบดีที่2ของเดือนหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอียดพร้อมกันกับทางด้านของคุณหมอภาษีนะคะอาจารย์ Amornsak Pongpasuth ผู้อำนวยการโรงเรียนภาษีอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนนะคะเพื่อให้เป็นการทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าถ้าพูดถึงผู้ที่ประกอบวิชาชีพอิสระจริงๆน่าจะมีหลากหลายกลุ่มทีเดียวมีคนกลุ่มไหนบ้างแล้วก็นิยามของคนที่ประกอบวิชาชีพอิสระนี้คืออะไรคะ
ครับ ใช่ วิชาชีพอิสระก็คือคนที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะอย่างน้องเฟิร์นเองก็เป็นวิชาชีพอิสระอย่างผมที่ปรึกษาภาษีก็เป็นวิชาชีพอิสระนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ดาราเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นวิชาชีพอิสระอย่างหนึ่งนะซึ่งเขาจัดในประมวลรัษฎากรเขาใช้คำว่านักแสดงสาธารณะ
ค่ะ อื
นะฮะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่
ม
มีรายได้โดยเฉลี่ยสูง
ค่ะสูงคนทั่วไป
นะใช้คำว่าโดยเฉลี่ยนะฮะแต่บางที
อ่าฮะ
lawyer เก่งๆมันก็อาจจะสูงกว่าดารานะแต่โดย average คือคนอยู่วงการบันเทิงก็ทุกคนเวลามองก็ดูเขาก็เป็นคนที่รายได้เยอะนะ
อืม ค่ะ
อืม
แปลว่าคนที่เป็นดารานักแสดงก็ถือว่ามี
ครับ
นิยามว่าเป็นนักแสดงสาธารณะใช่ไหมคะแล้วรายได้ของคนกลุ่มนี้ทุกๆคนจะมาในรูปแบบเดียวกันหรือเปล่าคะ
จริงๆต้องทำความเข้าใจนักแสดงสาธารณะก่อนในประมวลรัษฎากรนะเขาบัญญัติในปป102 นะบอกว่าหมายถึงพวกดารานะฮะพวก
ค่ะ
ดาราโทรทัศน์ดารา
อืม
แสดงหนังใหญ่อย่างนี้นะพวกนักร้องนักดนตรี
ค่ะ อือฮะ
นักกีฬาอาชีพนะพวกนี้เขาจัดกลุ่มเข้ามาหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
คือในประมวลรัษฎากรในการยื่นแบบปีล่าสุดปี54เนี่ยทั้งหมดยื่นแบบประมาณ9ล้านราย
ค่ะ
นะในบรรดา9ล้านรายเนี่ยมี
กลุ่มนี้
วิชากลุ่มนักแสดงสาธารณะเนี่ย 7,200 คน
อื
7,200 คนไม่ใช่ดาราหมดนะก็มีดาราด้วยมีนักกีฬาอาชีพมีนักร้องนักดนตรีด้วยรวมเข้าไปแล้วตัวภาษีเขาเสียให้รัฐบาลปีที่แล้วเนี่ย600
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ล้านบาท
อืมเฉพาะคนกลุ่มนี้
ใช่
ค่ะแปลว่านักแสดงสาธารณะเนี่ยก็เป็นกลุ่มย่อยสับเซตของผู้ประกอบวิชาชีพอิสระถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องถูก
แปลว่าก็ถือว่าผู้ประกอบการวิชาชีพอิสระเนี่ยครอบคลุมมากกว่าถูกต้องเลยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้อง
แต่ว่าเรามาโฟกัสเรื่องของสิ่งที่เป็นกระแสสังคมพอสมควรตอนนี้เรื่องของดารานักแสดงนะคะถ้ามองแล้วรายได้ของคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นอย่างไรมีแต่คนบอกว่ากลุ่มนี้รายได้จะสูงกว่า
ครับ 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 อืม
คนกลุ่มอื่นๆจริงหรือไม่คะอาจารย์
จริงๆแล้วรายได้เปิดเผยผมไม่รู้นะแต่ถ้าที่ดูเราก็รู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างดาราเนี่ยผมเข้าใจว่าเขา อย่างละครเนี่ยเขาเป็นตอนตอนสมมติตอนละ70,000คูณ22ตอน24ตอนก็คูณค่าตัวไปโดยประมาณนั้นนะแต่เขาอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยไปถ่ายแบบโฆษณาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นรายได้หลายอย่าง
อืม ค่ะ อืมฮึ
นะแต่รายได้ที่เป็นวิชาชีพอิสระเนี่ยก็คือตัวที่เขาเกิดจากการแสดงใช้วิชาชีพของเขา
ค่ะ
นะครับ
มีคนบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะดารานักแสดงเนี่ยมักจะเสียภาษีสูงกว่าคนทั่วไปจริงหรือเปล่าคะจริงๆก็เหมือนแบบเก็บภาษีบุคคลธรรมดานั่นแหละแต่เขารายได้สูงก็เลยต้องเสียภาษีฐานสูงหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็คงไปอย่างนั้นคือบุคคลธรรมดาเนี่ยหลักการในการเสียภาษีมันโครงสร้างมีคือมีเงินได้หักค่าใช้จ่ายแล้วก็หักค่าลดหย่อน
ค่ะเราค่อยมา
นะฮะ แล้วก็เป็นตัว net profit net income แล้วก็เข้า
คำนวณ อือฮึ
progressive rate 10ถึง37 นะทีนี้ดาราถ้าแล้วสูงว่าเข้ารายได้เยอะ
ค่ะ อืม
นะเขาก็หักรายจ่ายแล้วก็หักลดหย่อนลดหย่อนนี่มันเท่ากัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้เป็น net profit พอ net income เนี่ยก็ขึ้น progressive rate
อือฮึ
พวกนี้ถ้าเยอะก็เสียสูงอย่างสมมติว่า ดาราสักคนหนึ่งอย่างสมมติเราเนมมาคน อย่างโทนี่จาสมมติอย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาคิดว่ามีรายได้จากการแสดงนะแล้วก็ Golden Harvest 20th Century Fox
อือฮึ
หรืออย่างบัวขาวปอประมุกเนี่ยอาจจะเดินรอยตามนี้นะฮะมี
ค่ะ
gift set สมมติทำเป็นตุ๊กตาชกมวยอะไรเงี้ยรายได้มันก็จะหลากหลายออกมานะครับเพราะฉะนั้นรายได้พวกนี้ถ้าเราเทมาอยู่ในฐาน
อ่า ค่ะ
เดียวในตะกร้าเดียวมันก็ขึ้น progressive rate เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยรายได้จากวิชาชีพอิสระเองของเขาการเป็นนักแสดงเองก็สูง
ค่ะ
แต่รายได้อื่นอาจจะสูงกว่าตัวนี้นะพวกพรีเซนเตอร์ต่างๆเพราะนั้นก็สูงขึ้นตาม
อืม อืม ก็เป็นไปตาม progressive rate
ถูก ใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะฐานสูงสุด 37% ก็เป็นไปได้
ใช่ใช่
เพราะว่ารายได้เขามาก
ถูก
นะคะ
ถูก
แล้วอย่างนี้ถ้าดูเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องกับเขานอกจากภาษีที่มาจากรายได้แล้ว
ครับ ครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกดารานักแสดงที่เป็นนักแสดงสาธารณะตามนิยามในประมวลรัษฎากรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีภาษีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้บ้างคะ
จริงๆภาษีเงินได้เนี่ยมันมีการเสียอยู่3ครั้งนะครั้งแรกก็คือหน้าที่จ่าย
ค่ะ อืมฮึ
นะอย่างนักแสดงเนี่ยเวลาไปมีเงินได้ไอ้คนจ่ายเงินกฎหมายบอกให้หักไว้5%นะส่วนใหญ่ดาราก็จะว่าหัก5%แปลว่าครบแล้ว
อืม ค่ะ
แต่จริงยังไม่ใช่ตัวนี้เป็น advance payment คือเก็บล่วงหน้าเหมือนเงินมัดจำอ่ะ
ค่ะ
นะเก็บก่อน5%แล้วเขายังมีภาระภาษีกลางปีด้วยกลางปีก็คือ6เดือนแรกมกราถึงมิถุนาของทุกปี
อ๋อ ค่ะ
นะคุณคำนวณแล้วก็ยื่นภายในเดือนกันยา นะ 30 กันยาคือวันสุดท้ายยื่นแบบของ
อืม
6 เดือนแรก
ค่ะ
นะพอสิ้นปี 12 เดือนเนี่ยคุณก็มีหน้าที่คำนวณอีกทีเอาเงินได้มกราถึงธันวาคำนวณแต่ตัวนี้เขาเรียก
อ๋อ
Final Tax คือภาษีสุดท้าย
ค่ะ
สุดท้ายสมมุติได้100 บาทนะก็เอา2ครั้งแรกมาหักออกถ้าถูกเสียไปแล้วสัก98ก็เสียเพิ่ม2ถ้าเก็บไปแล้ว105ก็คืนคุณ 5นะฮะ
อืม อืม 3 รอบด้วยกัน
สามรอบแต่ว่าไม่ได้ซ้ำซ้อนนะไอ้สองตัวแรกเนี่ยเป็น
ค่ะ
advance tax payment คือภาษีเก็บล่วงหน้าประมาณนั้น
มาจำไว้ก่อน ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ Final Tax เนี่ยก็มานั่งคำนวณกัน
ไปเคลียร์กันตอนปลายปีภงด90
มากน้อยยังไงไม่ซ้ำซ้อนแน่นอน
ถูก
ถ้ายังไม่ครบก็จ่ายเพิ่ม ถ้าเกินก็ได้เวฟคืน
ถูก ได้คืออาจจะได้คืนไหมเวลาไปโดนตรวจนะบางทีอาจจะมีภาษีหลบซ่อนอยู่รายได้ซ่อนอยู่ก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าคำนวณถูกต้องก็เขาก็คืนให้
อ๋อ ค่ะ อย่างกรณีล่าสุดเลย อย่างที่เราเห็นกันเป็นข่าวหน้าหนึ่งนะคะพอเชอร์มานขอเนมชื่อนิดหนึ่งนะคะที่เขานำบัตรประชาชนของท่านอื่น
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ
ไปรับรายได้แทน แบบนี้ถูกต้องไหมคะ หรือว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการภาษีที่หลายคนเขาบอกว่าใครๆก็ใช้กัน
จริงๆแล้วอันนี้ถ้าผมพูดอย่างกลางๆนะ
ค่ะ
คือตัวดาราส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องภาษี
อือฮึ
นะฮะทีนี้ก็ต้องถ้าผิดถูกก็ต้องบอกคนที่แนะนำเขาว่าการปฏิบัติอย่างนั้นไปแนะนำถูกหรือผิดนะผมเข้าใจว่าการแนะนำคงเป็นแนะนำจากที่ปรึกษาหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เคสนี้ถามว่าถูกไหม มันจะถูกได้ยังไงโดยตรรกะโดย logic น้องเฟิร์นก็รู้อยู่
ค่ะ
นะคือใครมีเงินได้คุณก็ต้องเป็นเจ้าของเงินได้
อือฮึ
นะเรามีเงินได้เราไปเอาอีกคนหนึ่งมา
รับ
รับแทนมันก็เหมือนกับการไปพยายามแบ่งฐานเงินได้ เพราะขึ้น progressive rate เมื่อกี้น้องเฟิร์นบอกว่ามีรายได้เยอะก็จะขึ้น
อืม
progressive rate นี่ก็คือการเกลี่ยรายได้เหมือนเอาตะกร้ามา 2ใบประมาณนี้
ให้ไม่มากระจุก ค่ะ
นะแต่มันต้องเป็นวิธีที่ถูกวิธีเกลี่ยไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้
ค่ะ ยังไงบ้างคะอาจารย์
นะ ก็อันแรกคือคณะบุคคล
อือฮึ
คณะบุคคล
ตั้งกันได้
ก็อย่างสมมติผมกับน้องเฟิร์นเนี่ยสมมติเราเป็นรายการออกรายการเนี่ยสมมติคู่กันนะพิธีกรคู่กันจ้างคู่อย่างเงี้ย
จด 2 คนขึ้นไป ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นคณะบุคคลได้นะแต่ข้อเท็จจริงมันต้องเป็นคณะบุคคลจริงๆนะไม่ใช่ไปเอาคนสวนคนขับรถมาอย่างนี้มันไม่ใช่
อือฮึ
หรือดาวตลกเวลาคุณไปแสดงร่วมกันเดอดูดี
อืม ค่ะ
สมมติอย่างเงี้ยคุณไปคาเฟ่เดียวกันอย่างนี้ก็เป็นคณะบุคคลได้
ต้องมีกิจกรรมของคณะบุคคลนั้นไหมคะ หรือว่าตั้งมาเพื่อเป็นการรับสำหรับรายได้ของอีกเซตหนึ่งเลยได้
คือจริงๆลักษณะแบบมันเหมือนบริษัทเราตั้งมาเพื่อทำธุรกิจไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเป็น business แต่ว่าร่วมกันไงแต่ร่วมกันก็อาจจะสองคนเป็นดาราทั้งคู่หรือว่าอย่างกรณีของแพทย์สมมุตินะคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งเป็นหมออย่างนี้มันก็เป็นได้คือหมายถึงสองคนเนี่ยมาลงตัว
อ๋อ ค่ะ อืม
ในการ run business คนหนึ่งมีเครื่องมือคนหนึ่งมีสถานที่ประมาณนี้แล้วคุณมา
ค่ะ มันสมอง
co กัน
ค่ะ
คือไม่จำเป็นสองคนต้องเป็นหมอสองคนต้องเป็นดาราผมว่าไม่จำเป็น
อือฮึเอาให้ว่าสองคนเนี่ยมีกิจกรรมทางธุรกิจ business ร่วมกันก็ตั้งคณะบุคคลได้
นะฮะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้จะช่วยเขายังไงได้คะ
ก็แยกตะกร้านะเมื่อกี้เราบอกวิธีแยกที่ไม่ถูกใช่ไหมเอาตะกร้ามาคุณไปเอาคนอื่นมาอย่างเงี้ยไม่ถูก
ค่ะ อืมฮึ
แต่ตัวนี้เนี่ยเรา สมมุติว่าเป็นดารากอไก่นะฮะคุณตะกร้าแรกคุณก็รับแสดงละครสมมุติเป็นเลยา
ค่ะ
musical หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณก็มีรายได้ของคุณนะฮะแล้วก็ไอ้ที่คุณไป
เป็นคณะบุคคล
คณะบุคคลที่เป็นธุรกิจอื่นตัวอื่นเนี่ยคุณก็แยกตะกร้าออกอันนี้มันก็เป็นการเกลี่ยรายได้ที่ถูกต้อง
อืม อืมฮึ
นะฮะถัดออกมามันมีอีกอันหนึ่งก็คือกรณีการตั้งบริษัท
ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่แล้วตัวนี้นิยมเลยตัวนี้เป็นในตำราวางแผนภาษีของโลกเลยเนี่ยก็มีพวกในต่างประเทศเนี่ยที่วางกันนะก็ตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาเพราะ
ค่ะ
อย่างบ้านเราเนี่ย corporate tax อัตราปัจจุบันเหลือ 23 ปีหน้าเหลือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
20นะฮะน้องเฟิร์นดูภาพง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะบุคคลธรรมดาสูงสุด
อือฮึ
37นะฮะทีนี้ถ้าบุคคลธรรมดาเราไปรับเงินเองคนเดียวก็ขึ้น37สมมติคุณมีรายได้100 ล้าน
ค่ะ
คิดอย่างเร็วๆเลยก็คือ37ล้าน
อือฮึ
นะฮะแต่ตั้งบริษัทขึ้นมารับงานนะเพราะโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องยอมรับว่าดารากว่าจะดังเนี่ยต้องมีการ ปลุกปั้นขึ้นมาใช่ไหมเราก็ทำสัญญาสมมติเรียกสัญญาทาส
ค่ะต้องใช้เวลา อือฮึยังไงคะ
อาจจะฟังไม่เพราะเอายังน้องเฟิร์นจะเป็นดาราผมก็ผูกกันได้ผมดูคุณมีแววนะเพราะสายสัญญาน้องเฟิร์นนะคุณต้องสังกัดบริษัทเรานะคุณห้ามรับงานเองนะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม อือฮึ
นะเพราะนั้นเวลางานเข้ามานะ100 ล้านเมื่อกี้เข้าที่บริษัท
ค่ะ
ใช่ไหมคำนวณกำไรสุทธิสมมุติรายจ่ายน้อยมากเป็นว่า100 ล้านก็เสีย23 ล้าน
อืมฮึปีนี้ปีหน้าก็20
เห็นไหมฮะ
ล้าน
คุณก็ประหยัดไปเท่าไหร่37ลบ23 14 ล้าน
ค่ะ อือฮึ
14 ล้านซื้อรถเฟอร์รารี่รถอะไรที่ไปชนอะไรสวยๆคันใหม่นะฮะซื้อมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
อย่างเงี้ยนี่เป็นการวางแผน
แต่ก็ไปขับให้ดีๆ
ถู
<laughs> ค่ะ
กนะฮะ
นั่นเป็นการวางแผนภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่มันต้องเป็นนิติกรรมจริงคือดาราต่างประเทศเนี่ยน้องเฟิร์นลักษณะอย่างนี้ก็มี
ค่ะ
นะฮะอย่าง ต่างประเทศบางทีเข้าไป ตั้งบริษัทขึ้นมานะฮะแล้วก็อาจจะไปตั้งที่เกาะแก่งที่
อืม
Tax Haven Country พวกเกาะเคแมนเกาะอะไรก็มี
ค่ะ อืม
บางคนโอนสัญชาติเลยก็มี นะอย่างอเมริกาเนี่ยเขาเก็บตามหลักสัญชาตินะอัตราเขาอยู่
ค่ะ
35% นะเพราะฉะนั้นบางคนก็หนีเลยนะโอนสัญชาติ
อืม
แถวเราอาเซียน10ประเทศ
ค่ะ
มีประเทศที่น่าโอนสัญชาติไปน้องเฟยทานที่ทายดูซิว่าประเทศอะไร
กัมพูชาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่บรูไน
อ่า
บรูไนนี่ไม่เก็บภาษีบุคคลธรรมดา มันก็เป็น tax haven country รูปหนึ่ง
ค่ะ
นะสมมุติเราก็ไปเป็นสัญชาติบรูไนมันก็ได้เปรียบส่วนหนึ่ง
อืมฮึ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น
ก็มีหลากหลายรูปแบบที่สามารถบริหารจัดการได้แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมายและต้องเป็นนิติกรรมที่เกิดขึ้นจริงด้วย
หลากหลายรูปแบบ ใช่แต่ต้องถูกกฎหมาย ใช่ใช่ใช่ ถูก
นะคะแล้วจะมีการตรวจสอบได้ยังไงคะว่าบริษัทคณะบุคคลที่ตั้งมีธุรกรรมทางธุรกิจจริง
ถูก คือเรื่องตรวจสอบเนี่ยมันเป็นทักษะมันเป็นสิ่งที่เหมือนตำรวจอ่ะน้องเฟิร์นถามว่าอย่างขับรถชนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าคนชนเป็นคนจริง
ๆอืม
ชนจริงหรือไม่เอาแพะมาหรือไม่มันก็เป็น skill
ค่ะ
ทีนี้การตรวจสอบในทางภาษีก็คล้ายกันแต่ว่าทางภาษีเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องดูหลักฐานการเงิน
ค่ะ
ง่ายที่สุดก็ดูกระแสเงินของคุณ
อืมดูงบการเงิน
กระแสเงินเข้า งบการเงินถ้าเป็นบริษัทบุคคลก็จะดู
ค่ะ Cash flow
cash flow นะฮะพวกนี้ก็จะบอกได้ระดับหนึ่งในเบื้องต้นนะว่าอยู่ๆทรัพย์สินงอกขึ้นมา
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อื
นะอย่าง 1 มกรา31
ม
31 ธันวาเนี่ยคุณอยู่ๆรวยขึ้นฉับพลันนะเขาเรียก net wealth net worth
ค่ะ
นะก็เอามาตรา 49 เนี่ยของกรมสรรพากรมีกฎหมายอยู่นะคือเอาเงินได้ทรัพย์สินทุกตัวเนี่ยณปลายปีหักต้นปี
อือฮึ
ส่วนต่างออกมาเนี่ยถ้า cross ไม่ออก ก็ต้องเป็นรายได้
ค่ะ
นะถ้า cross ออกหมายความว่าไปกู้มาเอาหลักฐานกู้ตัดออก
อื
สมมติคุณมีงอกขึ้นมา 100 ล้านนะฮะตัดออกไป20จากการกู้
ม ค่ะ
ตัดออกไปจากอะไรอะไรก็ตัดออกนะทีนี้ถ้าตัดไม่ออกตัวนี้ก็เป็นรายได้
อือฮึ
นี่เป็นทฤษฎีเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการวางแผนก่อนเบื้องต้น ถ้าเรารู้แล้วว่ารายได้เราจะมาจากแหล่งไหนบ้าง วิธีการที่อาจารย์บอกนี้สามารถใช้ได้กับผู้ประกอบการวิชาชีพอิสระทุกวิชาชีพถูกต้องไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่แค่ดารานักแสดงเท่านั้น คุณหมอทนายความหรือว่าพิธีกรใช้ได้หมด
จริงๆแล้วเนี่ยจะถามว่าเป็นวงกลมเดียวกันไหมหลักเดียวกันไหมผมว่าเอา skill ไปใช้เพราะว่า case by case basis ต้องดูองค์ประกอบด้วยนะเพราะอย่าง ดาราเขาเป็นคณะบุคคลได้แต่แพทย์เพิดบางทีอาจจะต้องดู
ค่ะ อือฮึ
นิดหนึ่งว่ามัน work ไหมอย่างสมมุติเราเป็น อะไรล่ะคนเดินแบบ
ค่ะ
หรือนางแบบแบบนี้นะฮะก็ บางทีคุณจะเป็นคณะบุคคลด้วยเหตุอะไร
อืม
นะฮะมันก็ต้องดู
แต่ถ้าบังเอิญมีธุรกิจ
ครับ
ก็สามารถทำได้
ครับครับครับถ้ามี business เป็นไปได้
อือฮึ ก็กระจายรายได้ แล้วถ้าใครที่บอกว่ามีงานประจำด้วย
ครับ
แล้วก็มีรับในฐานะที่เป็นอาชีพอิสระด้วย
ครับ
ใน พร้อมๆกันไปแบบนี้
อืมอืม
ควรจะมีการวางแผนภาษีผ่านการตั้งคณะบุคคลหรือบริษัทไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ถ้ารายได้มาก
รายได้สำหรับบุคคลนะคือการแตกฐานให้มากที่สุดเนี่ยนะก็ดีอยู่แล้วนะฮะก็เพราะนั้นถ้าถามว่าหน่วยภาษีเดียวมีตะกร้าเดียวเอารายได้หลายๆลูกบอลใส่เข้าไปมันก็ขึ้น
อื ม ค่ะ
progressive rate
ใช่ค่ะ
นะทีนี้เรามี2ตะกร้าก็ลูกบอลก็ขึ้นระดับหนึ่ง 20% ก็
กระจายได้
กระจายออกไปนะ
อืม
ถ้าง่ายสุดเนี่ยถ้าถามผมคิดว่าการตั้งบริษัทขึ้นมานะฮะจะเอารายได้ส่วนใหญ่ที่ในรูปของ
อืม
business ที่เป็นบริษัทที่กระทำได้เนี่ยก็ไปอยู่ตรงนั้นส่วนในตัวที่เป็นอิสระจริงๆที่เป็นตัวรายได้แท้ๆเราถ้า
ค่ะ อืม
cross ไม่ออกก็อย่าไป cross เลย
ค่ะ
นะฮะคือบางทีแล้วคนเราเนี่ย เวลามีปัญหามันไม่คุ้มนะ
อืม
อย่างข่าวที่เกิดตอนนี้เรื่องดาราเนี่ยน้ำผึ้งหยดเดียวเรื่องนิดเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วปรากฏวันที่5 กันยากรมสรรพากรก็เชิญพวกดาราทั้งหมดเลยนะมานั่งเขาเรียกว่าอธิบายวิธีเสียภาษี
ค่ะ
นะฮะดาราก็ส่งตัวแทนมาก็มีส่งผู้จัดการมาก็มีบางคนมาเซ็นชื่อครึ่งชั่วโมงก็กลับบ้าน
อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
มีข้อแนะนำทิ้งท้ายสำหรับเรื่องของการวางแผนภาษีกับผู้ประกอบวิชาชีพอิสระที่ควรและไม่ควรทำบ้างไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วที่ควรทำก็คือดังที่บอกเราต้อง ต้อง สุจริตก่อน แล้วก็ต้องเป็นตัวที่กฎหมายเปิดช่องให้เราทำได้ ต้องถูกกฎหมาย legal นะฮะไม่งั้นลำบาก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยก็คือ เอาล่าสุดเลยส่วนใหญ่คุณมักจะไปฟัง ที่ปรึกษา
อือฮึ
ที่ปรึกษาเนี่ยต้องดูที่ปรึกษาที่ดีๆที่ถูกต้องนะฮะเพราะไปฟังผิดๆแล้วเวลามีปัญหามันไม่คุ้ม
ค่ะ อื
นะครับ
ม นี่ก็คือวิธีการนะคะในการบริหารจัดการเรื่องของภาษีสำหรับใครที่มีวิชาชีพอิสระนะคะหรือว่าสงสัยว่าในกรณีตัวอย่างของดาราที่เป็นข่าวอยู่ณขณะนี้ทำถูกต้องหรือไม่ซึ่งอาจารย์ก็มาไขความกระจ่างให้ฟังแล้วนะคะส่วนใครที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของภาษีส่วนบุคคลนะคะเดือนที่แล้วที่เราพูดคุยกันไปเคสยังเก็บไว้อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็สำหรับครั้งนี้ที่ใครบอกว่ามีปัญหาเรื่องของภาษีส่วนบุคคลเหมือนกันก็แบ่งปันเข้ามาได้นะคะกติกาง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะเขียนคำถามเกี่ยวกับการวางแผนภาษีลงในแฟนเพจ
ครับ
Smart Money Underscore Money Channel นะคะภายในสัปดาห์นี้นะคะสิ้นสุด 16 กันยายนค่ะใครเขียนคำถามได้น่าสนใจแล้วก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในรายการเดือนถัดไปนะคะก็จะได้รับหนังสือสำหรับ Tax Planning and Strategy ไปศึกษากันเพิ่มเติมค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ Amornsak Pongpasuth นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนภาษีหรือหมอภาษีที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ใครอยากฟังเรื่องของหมอภาษีต่อนะคะเดี๋ยวเดือนหน้านะคะพฤหัสบดีที่2รอติดตามกันได้ส่วนวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ